สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบปะกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับ อ่ะ ก็ไปได้นะครับ อ่ะไปเช็คเบิ้งนะครับ เอฟ ซี ว่าอยากเบิ้งควายงามนะครับเดี๋ยวมินพาไปลองเบิ้งนะครับสิบห้าเบิ้งทุกไส้นะครับวันนี้นะครับ ควายจอยควายผอมโอ้ แม่ลูกได้ขายตัวหนึ่งขายอะไรไปไหนนะครับเนี่ย ขาย สองหมื่นห้าพี่น้องตัวนะครับโคตรแม่ลูกนะครับสองหมื่นห้าแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ ไปได้นะครับสองหมื่นห้านะนะครับ ครับ
เอาว่าละค่อย
เป็นนะ เอาควายควายถูกพ่อแตะ
สิขายให้มันเหลวก็ไปจะแตกเปิด
นะครับเอานี่
ทาโร่ล่อเวียดเท่าแขกคน
คุณนะนะครับควายถูกถูกนะครับถูก
เว้ยคู่นี้ท้องมันกลัวเท่านั้น
สองหมื่นอย่างนะ
ท้องมันหาพันเท่านั้นอยู่
สองหมื่นห้าสั่นโอ้มีควายใหญ่ผมนี่
เออคู่ แม่ตัวใหญ่เบิดไหนค่อยแม่เนาะ
นะครับตัวใหญ่เหมือนเดิมโครงสร้างนะครับ
พวกสามดี
นะครับเป็นแม่แยกลูกนะครับ
ขายให้เราหกตัวนะได้อยู่ หกตัวเจ็ด
เป็นในของพ่อแตะนะครับ
ก็ยังไง
พ่อแตะควายถูกนะเศร้าหานะครับ สองตัวเศร้าหานะครับ
ตูดมันไม่ใช่ตัวบอก ตัวเราตัวเราบ่พ่อหมื่น ตัวนี้เขาหายหมื่นสามพันก็จะพอขาย
นะเอามีเลย
เขาขายหมื่นห้าร้อยพอขาย
นะครับมีหลักอยู่แล้วโอ้วันนี้ไปไปเวียดนามแล้วนะครับ ใส่นี่ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ เป็นนะเป็นนะเป็นสี่ตัวนะครับ สี่ตัวไปไปเวียดนาม <laughs> นะครับนะครับ เศร้าหาสามอะไรอยากได้
เออสองห้าสองหมื่นห้า
นะครับ
ก้อยเขาให้อยู่มหาจะหนึ่งบาดนี้เขาเราไปซื้อว่าบาดนี้ขายมันน่ะเขาคอกเลยไม่ได้ผมมาก
มาได้กลับมาอยู่
แมนบอกมากจวดโดดได้อยู่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามนั่นก็ก็แตะควายถูกควายงาม
พอจะแต่ค่อยถือค่อยงาม
ครับควายผอมควายโค้งนะครับ ครับ โอ้นะครับ มื่อนี้ เวียดนามคลองนี่ขายเนี่ยคลองเอสสามสิบครับ แม่ลูกไปแล้วนะครับ เบิ้งควายงามกันนะ ควายสาวนะเอาเบิ้งควายผอมไปแล้วนะเบิ้งควายงามราคาควายงาม ร้อยสี่สิบบวกเรื่อง สาวน้อย ร้อยสามหกร้อยสี่สิบเนี่ยร้อยสามหกร้อยสี่สิบ สาวน้อยครับค่าเจ้าบาทนะครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันนะครับ เพิ่นเป็นลูกสายแดงเนี่ย
เบิ่มครับ
ลูกสาวเบิ้มเนี่ยนะครับอ่ะสาวน้อยสายเบิ้มพันล้านนะครับ สูงร้อยสามหกบวกร้อยสี่สิบนะครับ ครับ สี่หมื่นสามสี่หมื่นสามนะครับ เล็บสวยนะครับเล็บสวยโครงสร้างดีนะครับ ครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับอ่ะส้นสองปีพร้อมผสม ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
หนึ่งสี่หกสี่
หนึ่งสี่หกสี่
ครับ
สนใจโทรมาสอบถามนะครับสวยนะครับเชิงการสวยนะครับ สวาบก็สวยนะครับว่าเต็มดีนะครับ ก็ได้กินอิ่มมากเลยเหลียวว่าเห็นนะครับ ลำตัวยาวดีมีอ่างน้อยๆนะครับ ครับ งามอยู่นะครับข้อสวยหลังสวยนะครับไปได้นะครับพัฒนาสายเหนือได้นะครับ ควายงามนะครับ สาวสูงสูงสูงร้อยสามหกบวกร้อยสี่ร้อยสามหกบวกร้อยสี่เลย สาวน้อย
ครับสาวฟันน้ำนม
ฟันนมนม
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนเพิ่นลูกสายใดนะครับ
เรียกว่าเก้าเจริญ
ลูกสาวเก้าเจริญสวยนะครับสวาบแคบดีนะครับสวงใส่ได้นะครับหลังใส่ได้นะครับ ข้อได้นะครับ เล็บสวยนะครับมีอ่างหน่อยๆนะครับ ครับ เชิงการสวยนะครับเหลี่ยมสวยนะครับ เหลี่ยมสวยนะครับ เหลี่ยมสวยนะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันครับลูกสาวเก้าเจริญมีอ่างหน่อยๆนะครับ นะครับต้องเติมได้อีกนะครับต้องเติมได้อีกโครงสร้างมาแล้วนะครับไปเติมได้อีกครับ สาวเผือกเจ้าบาทครับสาวเผือก สามหมื่นสองครับสูงประมาณร้อยสามห้านะครับ ครับ ร้อยสามห้านะครับ สาวเผือกเรียบสวยนะครับ ครับเรียบสวยนะครับ
แก้วฟ้าครับ แก้วฟ้า
เอาเอาอยู่ในสายแก้วฟ้านะครับ
ครับผม
ครับ อยู่ในสายแก้วฟ้านะครับ
แม่ร้อยสี่สิบสามครับพี่ครับ
แม่ร้อยสี่สามไปได้ร้อยสี่สิบบวกนะครับไปได้ไกลอยู่ตรงนั้น
ไรหนา
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปด พ่ออ้วนชุมแพนะครับสนใจโทรมาสอบถามกันได้พี่น้องครับแม่ใหญ่ๆร้อยห้าสิบนี่เลยนะ โอ้ ใหญ่เนอะ ร้อยห้าสิบได้ป่ะเนี่ย ประมาณร้อยห้าสิบได้นะครับร้อยห้าสิบบวกนะครับ วงเขานะออกช่วงอาจจะเป็นลูกผสมมูลาไหมนะติดนะวงเขาได้นะครับ ครับ ครับเลือดสูงรอยโค้งสางใหญ่นะครับ แม่แยกลูก ท้องว่างท้องว่างอยู่นะ
สมได้สามสิบ
ผสมได้สามสิบเมื่อพี่น้องครับ
ลูกแยกได้ไปสองอาทิตย์แล้ว
แยกลูกไปได้สองอาทิตย์นะครับ แม่โค้งสางใหญ่นะครับเขาเนี่ยหัวจะเด็กกันสองกันนึงนะครับ ยิ้มสวยนะ แขวหก แขว ฟันแท้สามคู่พี่น้องครับฟันแท้สามคู่เปิดราคาอะไรไปเนี่ยนะครับ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นพี่น้องครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
สามแปดเจ็ดเจ็ด
สามแปดเจ็ดเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับโค้งสางไงนะครับ แม่บอกแม่พันธุ์นะครับสูงนะครับ สวาบดีนะครับเชิงการสวยเล็บงามนะครับ ครับหางสวยนะครับ ประกันตำหนิภายนอกนะครับใหญ่นะร้อยห้าสิบบวก ร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ ใหญ่นะครับเอามือนี้นะครับ ได้เบิ้ง ควายงามนะครับ ควายงามกับเขาสนามมีนะครับนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งควายเหนือตอนนึงโอ้ เห็นเหลี่ยมเป็นจะเป็นพอพันธุ์นี้ อ่า ให้ห่างให้สองพัน เงิน ครับ ไม่ห่างเรียน ครับ โอ้มันนี้นะครับในห่างซิวซื้อร้านนี้นะครับซิวซื้อร้านนี้สามตัวเป็นพวกเป็นพวกใหญ่ๆนะครับ นะครับร้อยใหญ่ขายดีนะครับวันนี้โอ้นะครับ ใส่ร้อยสี่สิบบวกครับหูใหญ่นะครับ วันนี้เวียดนามซื้อคือคักแท้นะครับ สองหมื่นสอง หางเวียดกำลังต่ออยู่ ควายอ้วนครับสูงร้อยสามสิบนะครับ เป็นต่อราคาอยู่ครับห้าสิบสาม สูงร้อย สี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบเกือบร้อยห้า เลยหัวไหล่นะครับเพียงหัวไหล่นะครับ
เพราะว่าถูกเนื้ออย่างม้าแม่สาว
เพียงหัว ครับ
ประมาณประมาณสองปีครึ่ง อาจจะรุด แม่นครับผมบ่ฮอดดอกบ่หนาฮอดเพราะว่านี่มันสองเดือนแล้ว
หาหมื่นหาหมื่นหาน่าสิขายกันนะครับ ข้อสวยนะครับข้อสวยหลังสวยนะครับ ข้อสวยหลังสวย โอ้ทางนี้เป็นใจเงินกันอยู่เลยหมานตัวเนี่ยนะครับ ครับขายออกดีนะครับนี่นะครับ ควายขายดีกันมีควายงามให้เบิ่งอยู่นะครับ นะเชิงการสวยนี่นะครับซื้อๆกันอยู่นะครับกำลังตัดสินใจอยู่นะหาหาสิบห้ากำลังตัดสินใจกันอยู่นะครับ มีอ่างแบบนี้ ครับ เวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ เศร้าเก่า ครับ ลายสูงร้อยสามหกครับ ร้อยสามห้าบวกครับรอดสามเลยนะครับตอนนี้ครับ ได้กันหรือเปล่า ได้กันหมด
หาคนบ่เห็นละบัน เอาบันหนึ่ง อ่ะปอง พูดได้ไงบ่ อ๋อบันไงลูกก็